สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด ไลน์ สำหรับมาเล่นกับคอมพิวเตอร์นะครับก็เรียกว่า ไลน์ PC เนาะ ก่อนอื่นก็เข้า Google นะครับ พิมพ์คำว่า ไลน์ PC LINE PC แล้วก็ดาวน์โหลด ไลน์ PC ดาวน์โหลดประมาณนี้นะครับ ก็กด Enter มา มันก็จะมาหน้าประมาณนี้เนาะ เราก็ดูไอ เว็บเขาหน่อยนะครับ ไลน์ me อันนี้ linepc.me ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดียวกันกับหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นผม ผมเลือกเอา ไลน์ me ดีกว่านะครับ อันนี้เหมือน อาจจะเป็น ไม่ใช่เว็บต้นฉบับเขา ใช้ได้กับ PC และ Mac เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ไลน์ me ก็จะมาหน้าแบบนี้ อันนี้สำหรับมือถือเนาะ mobile เนี่ย อันนี้ก็ PC นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดไลน์สำหรับ Windows เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ เราก็เก็บไว้ตรงที่เรา หาง่ายๆนะครับ ที่ง่ายๆสำหรับผมก็คือ Desktop Desktop ก็คือ หน้าที่เราเปิดมาแล้วเจอเลยนะครับ <laughs> เซฟ ไฟล์มันก็ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ โหลดเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ คลิก2ครั้งเข้าไปแล้วก็ run เลยนะครับ Enable install version got previous one already อันนี้ผมติดตั้งอยู่แล้วนะครับ มันก็เลย นี่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็มันก็เลยไม่มี ลองกดโอเคดู มันก็จะไม่ไปไหนหรือเปล่า นี่ครับ น่าจะประมาณว่าติดตั้งทับติดตั้งซ้ำแบบนี้นะครับ ลองติดตั้งไปเลย ก็เลือกภาษานะครับ language install language ก็เลือกภาษาที่เราจะติดตั้ง เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะฝึกภาษาอังกฤษ แต่ผม คงไม่ได้ไปเที่ยวฝรั่งหรอก <laughs> เอาภาษาไทยนะครับ ก็กดตกลงเข้าไป ก็กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ การติดตั้งมันก็ไม่มีอะไร กดต่อไป กดตกลง มันก็จะเริ่มติดตั้งแล้วนะครับ ปื๊ด ใช้เวลาไม่นานนะครับ ปื๊ด เรียบร้อยก็จะมีไอคอนไลน์ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วก็ปิด เสร็จแล้วมันก็จะ เด้งขึ้นมา connecting to line เด้งขึ้นมาให้เรา ล็อกอินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมา ลองวิธีการล็อกอินแล้วกันนะครับ อันนี้เอาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไว้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ